คุณยังจำความรู้สึกตอนเล่นเกมนี้ได้ไหม หรือถ้าคุณลืมไปแล้ว วันนี้เราจะมาย้อนวันวานไปด้วยกันกับ Raycity Online
Play Park.
สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผม NUSRA วันนี้เราอยู่กับรายการ Game Story นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆย้อนวันวานไปกับเกมรถแข่งในตำนานอย่าง Raycity Online
Play Park.
เกม Raycity นะครับ เป็นเกมแข่งรถที่เปิดตัวมาในประเทศไทยได้ถูกที่แล้วก็ถูกเวลามากๆนะครับ คือในช่วงนั้นผมจำได้เลยนะครับว่ามันเป็นช่วงอิ่มตัวของเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ในประเทศไทยเลยนะครับ คือตอนนั้นนะครับทุกๆเกมนะครับเปิดตัวออกมามันจะคล้ายๆกันหมดเลย ก็คือเก็บเลเวลลง dungeon วนเวียนกันอยู่แบบนี้ครับ แล้วอยู่ดีๆก็มีเกมแข่งรถเกมหนึ่งเปิดตัวมาในประเทศไทย เป็นเกมแข่งรถที่แหวกแนวมากครับในตอนนั้น ทั้งรถกระโดดได้ รถ drift กลางอากาศได้ และยังต้องรับส่งคนด้วย มันแปลก แต่ว่ามันเปิดมาในช่วงที่เหล่าเกมเมอร์ในสมัยนั้นนะครับกำลังเบื่อกับเกมที่จำเจ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตอนนั้นเกม Raycity นะครับถึงครองใจเหล่าเกมเมอร์ในสมัยนั้นอย่างง่ายดายเลย และด้วยความที่ Raycity ครับมันไม่ใช่เกมแข่งรถทั่วไปนะครับ มันยังมีระบบเลเวลอีกด้วยนะครับ ทั้งเลเวลรถแล้วก็เลเวลคนขับ จะบอกว่าเป็นเกมแนวแข่งรถบวกกับเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็ได้นะครับ คือเกม Raycity เนี่ยมันใส่ความเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ลงมาด้วยครับ ถือว่าใส่มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ทั้งระบบเลเวล ระบบ damage ในหมวดภารกิจที่เราต้องขับรถไล่ล่า และต้องชนเพื่อสร้างความเสียหายให้ศัตรูนะครับ นอกจากนี้นะครับเกม Raycity นะครับยังมีระบบ quest อยู่หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งส่งคน สะกดรอยตามชนรถ แต่ว่ามันก็ยังไม่ทิ้งระบบที่เกมแข่งรถทุกเกมต้องมีนะครับ ก็คือการประลองความเร็วในสนาม สามารถพูดได้เลยนะครับว่าเกม Raycity เนี่ยเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นได้เลยนะครับ เกม Raycity นะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่มีระบบการเล่นโดยภาพรวมถือว่าเล่นง่ายมากๆนะครับ โดยช่วงแรกๆนะครับจะเป็นภารกิจรับส่งคนแบบง่ายๆเลย ช่วงเราเลเวลหนึ่งเลเวลสองนี่คือรับส่งคนทั่วไปเลยครับ แต่แล้วว่าหลังจากนั้นนะครับ หลังจากเลเวลสิบขึ้นไปแล้วครับ มันจะเริ่มมีความหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆ โดยภารกิจในเกม Raycity นะครับมีอยู่หลายอย่างมากเลยนะครับ ทั้งการรับส่งคนที่แรกๆครับ คนที่เรารับส่งจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยนะ แต่พอเรายิ่งเลเวลสูงขึ้นก็เจอลูกค้าปัญหาเยอะแล้วครับ ทั้งเมารถไปจนถึงไม่ชอบให้มีการชนเกิดขึ้น หรือจะเป็นภารกิจชนรถ ภารกิจนี้ก็ง่ายๆครับ ก็ ขับรถไปชนกับรถที่กำหนดไว้นะครับ มีทั้ง
สิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์
แต่ไม่ใช่ว่าเราจะชนแบบเลื่อยเปื่อยนะครับ มันจะมีช่วงเวลาที่ชนแล้วจะโดนแรง หรือว่าบางทีชนแล้วมันจะมีการคูณค่าความเสียหายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าพลาดครั้งหนึ่งนี่คือบางช่วงเวลาถึงกับต้องยกเลิกและเริ่มใหม่เลยก็มีนะครับ หรือจะเป็นภารกิจที่ต้องคุยกันก่อนในปาร์ตี้ว่าใครจะวิ่งเส้นทางไหนกับภารกิจส่งของตามจุดต่างๆนะครับ ไอ้ภารกิจนี้ทำให้รู้เลยครับว่าใครอ่อนในปาร์ตี้ รถใครแรงรถใครไม่แรง ถ้ารถแรงไม่พอนะครับ วิ่งไม่ทันนี่ถ้าเจอปาร์ตี้ที่ใจดีหน่อยก็จะปรับแผนกันใหม่ แต่ถ้าเจอปาร์ตี้ที่ hardcore ครับ เพื่อนๆอาจจะโดนเตะออกจากปาร์ตี้เลยก็ได้นะครับ ในขณะที่เรามองภาพความเท่ของตัวเกมนะครับ ในอีกมุมนึง ตัวเกมก็ใส่ skill และความสามารถที่เราทำได้ครับ มาแบบหลุดโลกเลย จนมันแทบจะกลายเป็นเกมแฟนตาซีไปเลยนะครับ คือเริ่มจากการที่รถเราสามารถกระโดดได้ และยิ่งอัพ skill นะครับ มันสามารถโดดได้สูงสุดถึงสามขั้นเลยนะครับ และยังมีการกระโดดและ drift กลางอากาศอีกนะครับ คือ skill มันมีหลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเป็น skill drift กลางอากาศ skill กระโดด หรือว่า skill เพิ่มค่าต่างๆครับ มันมีเยอะมากๆ ต้องบอกเลยครับว่ามันหลุดโลกไปโคตรไกล ขนาดหนัง The Fast นี่คือว่าหลุดโลกแล้วเกมนี้แม่งหนักกว่าครับ เกม Raycity นะครับ มันเปิดมาในช่วงที่ผมกำลังจะขึ้นมัธยมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันมีหลายเหตุการณ์มากๆเลยครับ ที่ผมประสบพบเจอมากับเกมนี้ เริ่มจากโดนแฮ็กรหัส ใช่ครับผมโดนอีกแล้ว รอบก่อนผมโดนจากเกม พี บี รอบนี้ Raycity ครับ และยังโดนในเหตุการณ์คล้ายๆกันด้วยนะครับ คือมีการสแปมข้อความแจกของ ไอเราก็ไม่ได้จำเหตุการณ์ของเกม พี บี หรอกครับ ก็เลยทำทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะๆ เข้าไปใส่รหัส เข้าใส่ทุกอย่าง บอกเขาทุกอย่าง สุดท้ายเกมหลุดครับ ใช่ครับ เกมหลุดออกไปเลย หลังจากใส่เสร็จเรากดยืนยันปุ๊บเกมหลุดออกไปเลยครับ แล้วก็เข้าไม่ได้ด้วยนะครับ เข้าปุ๊บแล้วก็หลุดเข้าแล้วก็หลุดเข้ามาได้อีกทีคือของหายหมดตัวแล้ว ตอนนั้นคือแบบใจสลายมากๆ
ใจผมสลายฮะมุง หัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสียงเสียง แล้วในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสียงเสียงก็ถูกบดละเอียดจนเป็นผุยผงหมดเลย ตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วล่ะฮะ
คือมันมันมากกว่าเกม พี บี ครับ พี บี มันแฮ็กเรามันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากขายอ่ะขายปืนได้เปล่าผมจำไม่ได้ละ แต่มันมันเราเข้าเล่นไม่ได้แต่ไอ Raycity เนี่ยคือเราเริ่มมาจากศูนย์เลยอะ เราเริ่มมาจากศูนย์จนมาถึงในจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราพอใจแล้วอะเราพอใจกับมันมากๆ แล้วเรามาโดนแบบนี้คือตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเกือบร้องไห้เลยครับ มันไม่มีเกมไหนที่ที่ทำให้รู้สึกขนาดนี้ได้ขนาดนี้แล้วครับ เออแบบ <laughs> มันเป็นตอนนั้นมันมันความรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะครับหรือจะเป็นเหตุการณ์ที่ขอที่บ้านโต้รุ่งร้านเกมครับ คือการโต้รุ่งครับ อธิบายง่ายๆ คือเล่นเกมยันเช้าอะครับ เออ เช้าอีกวันหนึ่งจากเช้าวันนี้ไปถึงเช้าอีกวันหนึ่งคือแล้วตอนนั้นนะครับที่บ้านนะมีธุระพอดีแล้วทางที่บ้านครับก็ไม่ได้ห้ามด้วยนะครับและทางพ่อผมก็ไม่ได้ห้ามครับก็โอเคไปจะไปเล่นโต้รุ่งก็ก็แล้วแต่ก็อย่างน้อยก็อยู่ร้านเกมก็มีคนเยอะอะไรครับแล้วด้วยความที่ผมก็โตในระดับหนึ่งแล้วครับพ่อก็เลยบอกว่างั้นดูแลน้องด้วยน้องผมก็อายุต่างผมสักสองปีครับ ก็นั่งเล่นเกมด้วยกันสองคนพี่น้องเลยครับตอนนั้นจริงๆนะมันผิดกฎหมายนะครับเออเขาก็เลยให้ไปแอบเล่นมุมที่แบบมองเข้ามาแล้วไม่เห็นนะครับต้องบอกว่า Raycity นี่เป็นเกมแรกๆเลยนะที่ทำให้ผมเล่นเกมตอนเช้าเลยครับ สรุปแล้วนะครับเกม Raycity เนี่ยเป็นเกมแนวแข่งรถแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับที่พัฒนาโดยทีมพัฒนาสัญชาติเกาหลีอย่าง เจ ทู เอ็ม นะครับซึ่งเปิดให้บริการในไทยตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบสาม เลยนะครับคือเกมต้องปิดตัวลงครับเนื่องจากหลายๆปัญหานะครับปัจจุบันจะเหลือแต่เซิร์ฟเวอร์เถื่อนนะครับที่เปิดให้บริการอยู่เกม Raycity เนี่ยครับเป็นเกมแข่งรถที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในช่วงเวลานั้นเลยนะครับแต่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่มีปัญหาในเรื่องของ Pay to Win อยู่ไม่น้อยเลยนะครับ หากเพื่อนๆนะครับอยากจะย้อนวันวานเกมไหนนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการเกม Story ไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ